กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Japan Manga Society และสำหรับวิดีโอนี้ท่านผู้ชมทุกท่านกำลังอยู่กับผ่าปริศนาไททัน episode ที่สาม ซึ่งในวิดีโอนี้เราจะนำประเด็นที่เกี่ยวกับเซรุ่มน้ำไขสันหลังที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องผ่าพิภพไททันในช่วงเวลาที่มีการดำเนินเรื่องอยู่ในโลกในกำแพง ว่าตลอดมาที่พวกเราได้เห็นมันปรากฏขึ้นอยู่ในการครอบครองของดอทเรสหรือหมอเยเกอร์นั้น ซึ่งก็จะมีคำถามต่างๆนานาเกี่ยวกับเจ้าเซรุ่มน้ำไขสันหลังไททันเหล่านี้ว่าใครเป็นผู้วิจัยคิดค้นแล้วก็ผลิตมันขึ้นมาอยู่ในโลกภายในกำแพง และในวิดีโอนี้ค่ะเชอรี่ก็จะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยเจาะลึกกันเพื่อหาความเป็นไปได้กันนะคะ และมันจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ และสามารถนำข้อมูลมาประติดประต่อเพื่อไขข้อข้องใจเกี่ยวกับคำถามเหล่านี้ไปได้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยเชอรี่ต้องขอหยิบยกข้อมูลที่น่าสนใจมาบอกเล่ากันคร่าวๆก่อนนะคะ เพื่อจะทำให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมันชวนน่าสงสัยยังไง ข้อมูลแรกเลยนั่นก็คือ หากเราย้อนเวลากลับไปก่อนการกำเนิดกำแพงสามชั้นในเกาะพาราดิส ประวัติศาสตร์ของชาวเอเดียนั้นได้มีการบอกเล่าถึงใจความสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ หลังจากสงครามไททันเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้ว กษัตริย์แห่งอาณาจักรเอลเดียผู้มีนามว่าคาร์ฟิตได้ทำการอพยพประชาชนของเขาไปอาศัยในเกาะพาราดิสและสร้างกำแพงขึ้นมาตัดขาดจากโลกภายนอก ทว่าข้อมูลที่น่าสนใจต่อมานั่นก็คือในช่วงเวลาหลังจากนั้นวิวัฒนาการแล้วก็เทคโนโลยีที่ปรากฏขึ้นอยู่ในเนื้อเรื่องก็ไม่ได้แสดงให้พวกเราเห็นถึงความพัฒนาความล้ำสมัยสักเท่าไหร่ รวมไปถึงเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ที่เป็นจุดสังเกตว่ามันแทบจะไม่มีการศึกษาวิจัยแล้วก็การพัฒนาต่างๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีในบ้านเมืองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในเคสของหมอเยเกอร์ค่ะที่เขาได้ช่วยรักษาชาวเมืองจากโรคระบาดในเขตจิกันชิน่านั่นแสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนค่ะว่าเทคโนโลยีในโลกภายในกำแพงนั้นด้อยกว่าประเทศอื่นมากๆจนทำให้หมอกรีชานั้นได้กลายเป็นความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์ที่เข้ามาในโลกภายในกำแพงจนขนาดคนจากราชวงศ์ก็ได้เรียกตัวหมอกรีชาไปทำการรักษาพวกเขาด้วยเช่นกัน ดังนั้นนี่จึงทำให้เชอรี่เกิดข้อสงสัยค่ะ ว่าใครเป็นคนวิจัยเซรุ่มน้ำไขสันหลังไททันถ้าหากว่าการทดลองและก็ขั้นตอนในการวิจัยนั้นจำเป็นต้องใช้เครื่องมือแล้วก็เทคโนโลยีอื่นที่ล้ำสมัยกว่านี้ และเพื่อเป็นการตอบคำถามเหล่านั้นเราจะไปดูบรรจุภัณฑ์ที่บรรจุเซรุ่มน้ำไขสันหลังกันก่อนค่ะซึ่งในเนื้อเรื่องของช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในกำแพงเราจะเห็นเข็มฉีดเซรุ่มน้ำไขสันหลังไททันนี้ด้วยกันสองครั้งนั่นก็คือตอนที่หมอกรีชาได้ฉีดเซรุ่มน้ำไขสันหลังใส่เอเลนเยเกอร์ลูกชายของเขาให้กลายเป็นไททันเพื่อสืบทอดพลัง The Attack Titan และอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นตอนที่รอดเรสต้องการที่จะใช้เซรุ่มน้ำไขสันหลังไททันฉีดให้กับฮิสโทเรียเพื่อเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นไททันและกลืนกินเอเลนเยเกอร์เพื่อช่วงชิงพลังไททันบรรพบุรุษที่ถูกขโมยไปนั้นกลับมา จากสองช่วงเวลานี้เชอรี่ก็อยากให้เพื่อนๆนั้นได้สังเกตที่หลอดบรรจุภัณฑ์ของเซรุ่มน้ำไขสันหลังนะคะแล้วเราจะนำมาเทียบกับหลอดเซรุ่มที่ปรากฏขึ้นในส่วนของเหตุการณ์จากฝั่งทวีปมาเลกันค่ะโดยการปรากฏของเซรุ่มน้ำไขสันหลังไททันจะมีด้วยกันอยู่สองเหตุการณ์ค่ะนั่นก็คือในตอนที่เหล่ากองกำลังจักรวรรดิเอลเดียถูกนำตัวมาประหารชีวิตที่เกาะพาราดิสและถูกทหารจากจักรวรรดิมาเลฉีดเซรุ่มน้ำไขสันหลังเข้าไปที่ต้นคอโดยที่ทหารเหล่านั้นก็จะสามารถเลือกขนาดความสูงของไททันเหล่านั้นได้ด้วย และในครั้งสุดท้ายก็จะเป็นช่วงที่เยเลนาได้นำเซรุ่มน้ำไขสันหลังมาส่งมอบให้กับรัฐบาลเอลเดียที่จะอยู่ในเนื้อเรื่องของซีซั่นที่สี่ซึ่งที่มาของเซรุ่มเหล่านั้นก็มีที่มาจากศูนย์วิจัยในทวีปมาเล ทว่าเบื้องหลังในการวิจัยนั้นจะมีชาวเอลเดียที่เป็นเชลยอยู่ในจักรวรรดิมาเลร่วมด้วยหรือไม่อันนี้พวกเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะคะว่าอาจารย์จะขยี้ปมในจุดนี้หรือเปล่าและเมื่อเราเอาบรรจุภัณฑ์ของเซรุ่มที่ปรากฏขึ้นในโลกภายในกำแพงกับเซรุ่มน้ำไขสันหลังไททันจากทวีปมาเลมาเปรียบเทียบกันก็จะพบว่าบรรจุภัณฑ์ของเซรุ่มทั้งหมดนั้นมีลักษณะเหมือนกันเลยค่ะ และถ้าหากว่าเซรุ่มที่มีคุณภาพที่ดีกว่าพวกมันก็จะถูกบรรจุอยู่ในกล่องที่มีความพิเศษกว่าไททันคุณภาพทั่วไปที่ใช้กับนักโทษเชลยชาวเอลเดีย และยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจค่ะนั่นก็คือยาที่ใช้เสริมพลังให้กับไททัน จากข้อมูลที่ปรากฏมาแล้วระหว่างการดำเนินเนื้อเรื่องเราจะพบว่าไททันทั้งเก้านั้นจะมีบางชนิดที่สามารถสร้างเกราะคริสตัลเพื่อใช้เป็นอาวุธแล้วก็เกราะป้องกันได้และความสามารถเหล่านั้นในตอนแรกพวกเราก็คิดว่าจะมีแต่ไททันเพศหญิงเท่านั้นที่สามารถสร้างเกราะคริสตัลได้ทว่าในปัจจุบันพวกเราก็พบแล้วนะคะว่าไททันเกราะไททันสัตว์ไททันค้อนสงครามและไททันจู่โจมก็สามารถที่จะใช้พลังในส่วนนี้ได้นั่นก็เป็นเพราะว่าพลังเหล่านั้นได้รับมาจากยาชนิดหนึ่งที่เสริมศักยภาพของพลังไททันนั่นเอง ดังนั้นจากข้อมูลที่เชอรี่รวบรวมมาทั้งหมดก็น่าจะสรุปทฤษฎีเบาะแสเกี่ยวกับที่มาของเซรุ่มน้ำไขสันหลังไททันได้ว่ากษัตริย์ฟริตองค์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าหรือว่าคลาวฟิตได้เป็นคนขโมยน้ำไขสันหลังไททันรวมถึงยาเสริมพลังคริสตัลหรือการสร้างเกราะในตอนที่พวกเขาอพยพมาอาศัยอยู่ในเกาะพาราดิสนั่นเองโดยกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นก็ได้รับพลังมาจากยาที่ใช้เสริมศักยภาพของไททันในการสร้างเกราะรวมไปถึงคริสตัลเรืองแสงที่ปรากฏอยู่ใต้วิหารของตระกูลเรสที่จากข้อมูลได้มีการระบุเอาไว้ว่าหินคริสตัลเรืองแสงสีฟ้าเหล่านั้นเกิดมาจากเศษเสี้ยวพลังของไททันบรรพบุรุษนั่นเอง และยังมีทฤษฎีจากคำพูดของอูริเรส อดีตผู้ถือครองพลังไททันบรรพบุรุษ ที่เขาได้พูดถึงอนาคตของโลกภายในกำแพงว่า อีกไม่นานโลกใบนี้ก็จะถึงคราวล่มสลาย อาจจะเป็นไปได้ที่อูริเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วว่าปริมาณของเซรุ่มน้ำไขสันหลังไททันมีจำนวนจำกัด และมันก็กำลังจะหมดลง ดังนั้นในอีกต่อไปไม่นาน หากตระกูลเรสไม่สามารถที่จะทำการสืบทอดพลังไททันบรรพบุรุษได้อีกต่อไป อนาคตที่เกาะพาราดิสจะถูกศัตรูจากโลกภายนอกบุกโจมตีก็มีสูงมาก ดังนั้นระยะเวลา หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมาในกำแพง ไม่น่าจะมีใครที่สามารถที่จะวิจัยแล้วก็ผลิตเซรุ่มน้ำไขสันหลังไททันขึ้นมาได้ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการผ่าปริศนาไททันเกี่ยวกับที่มาของเซรุ่มน้ำไขสันหลังไททัน และถ้าหากว่าเพื่อนๆนั้นชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนจาก Channel Japan Manga Society และถ้าหากเพื่อนๆมีประเด็นอะไรที่น่าสงสัยน่าสนใจก็สามารถเสนอกันเข้ามาได้ใต้โพสต์วิดีโอนี้ สำหรับผ่าปริศนาไททัน episode นี้ต้องขอลากันไปก่อน และพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ